ภรรยาไร้ราคา ตอนที่เก้า มวยถูกคู่ หลังลงจากเครื่องเมื่อวาน มาติน่าก็ยังไม่ได้พบหน้าเจ้านายหนุ่มเลย เลขาสาวจึงทั้งหงุดหงิดและโมโหอยู่ลึกๆ ความจริงเธอต้องร่วมเดินทางมากับเจแดนตามกำหนด ทว่าจู่ๆชายหนุ่มกลับมาเมืองไทยก่อนกำหนด มาติน่าจึงจำต้องอยู่ที่นั่นและประสานงานให้เขา เธอเมียงมองสอดสายสายตาหาร่างสูง ตั้งแต่เดินเข้ามาในงาน ซึ่งจัดในโรงแรมเชอริงตัน เห็นคุณเจแดนหรือเปล่า หญิงสาวเอ่ยถามทีมงานที่เดินทางมาพร้อมกับเธอ ยังไม่เห็นเลยครับคุณเลขา ไปไหนของเขานะ แล้วคุณเลขาถามหาคุณเจแดนทำไมล่ะครับ ฉันไม่มีหน้าที่ต้องตอบคำถามนะคะ ว่าแล้วมาติน่าก็เชิดหน้าขึ้นแล้วเดินตามหาเจแดนต่ออย่างหงุดหงิด ทำเอาชายหนุ่มที่เธอถามถึงกับงง เจแดนรู้สึกหงุดหงิดที่มารดาบังคับให้ไปรับกล่องเพลงที่มูลนิธิ เขาไม่ชอบให้ใครมาสั่งให้ทำโน่นทำนี่ เพราะมันน่าหงุดหงิด ครั้นเมื่อสายตาคมมองดูรถคันข้างหลังที่ขับตามเข้ามาทุกฝีก้าว ก็ต้องถอนหายใจอย่างหน่ายๆ สองบอดี้การ์ดทำตัวเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ตามเขาราวกับเป็นเด็กสองขวบก็ไม่ปาน เจแดนมองอย่างเซ็งๆ ก่อนจะนึกอะไรบางอย่างออกในวินาทีต่อมา ชายหนุ่มยิ้มกลิ่มอย่างเจ้าเล่ห์ กดโทรศัพท์ต่อสายถึงสองบอดี้การ์ดซึ่งกำลังขับรถตามอารักขาเขาอยู่ในขณะนี้ ครับคุณเจแดน มาโครับสาย พวกนายไปรับแม่สิบแปดมงกุฎนั่นแทนฉันหน่อยสิ แต่คุณเทียนนกแก้วสั่งให้คุณเจแดนเป็นคนไปรับนะครับ มาโคแย้งอย่างหวั่นๆ แต่ฉันเป็นเจ้านายของพวกนาย ฉันมีสิทธิ์เลิกจ้างนาย ฉะนั้นนายต้องฟังตามคำสั่งของฉันคนเดียวเท่านั้น ครับคุณเจแดน มาโครับเสียงอ่อย เจแดนยิ้มกลิ่มอย่างพอใจ ก่อนจะหักพวงมาลัยรถเทียบข้างฟุตบาท หลุยหักพวงมาลัยรถตามมาติดๆ เมื่อรถทั้งสองคันจอดสนิท ผู้เป็นนายก็เปิดประตูลงไปหาสองบอดี้การ์ดทันที มาโค นายลงไปขับรถฉัน แล้วไปรับกล่องเพลงที่มูลนิธิ ส่วนนายหลุยขับรถให้ฉันแล้วกลับไปที่งานกัน ครับคุณเจแดน สองหนุ่มรับคำสั่ง จากนั้นมาโคจึงลงจากรถแล้ววิ่งไปขับรถของเจแดน ส่วนผู้เป็นนายก็เข้าไปนั่งแทนที่มาโค ชายหนุ่มอยากยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เคาะนิ้วไปกับจังหวะเพลงที่หลุยเปิดทิ้งไว้เบาๆอย่างอารมณ์ดี เมื่อนึกถึงใบหน้าผิดหวังของกล่องเพลง ตอนที่เห็นมาโคไปรับแทนที่จะเป็นเขาตามคำสั่งของมารดา หล่อนคงคิดว่าฉันจะยอมง่ายๆ <laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันน่ะไม่ใช่หมูในอวยให้ใครมาเชือดง่ายๆหรอก เป็นผมก็อยากให้คุณเจแดนมารับเหมือนกันนะครับ มีผู้ชายที่ทั้งหล่อทั้งรวยมาขับรถให้นั่ง และเดินควงเข้างาน ใครๆก็ต้องอิจฉา หลุยออกความเห็น หล่อนไม่มีทางสมหวังหรอก เจแดนบอกอย่างมั่นใจ ขณะที่รถของเจแดนกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่งาน กล่องเพลงก็ถูกเหล่าช่างแต่งหน้ารุมจัดการกับเธอเป็นการใหญ่ แรกเริ่มหญิงสาวไม่คิดด้วยซ้ำว่าเธอต้องแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้ เพราะเธอต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่พอตกเย็นจู่ๆก็มีช่างแต่งหน้าสาวประเภทสองจำนวนสองสามคนมาหาเธอถึงมูลนิธิ โดยอ้างว่าเป็นคนของเทียนนกแก้ว กล่องเพลงงุนงง แต่ก็ยอมให้ช่างแต่งหน้าช่วยเธอแต่งหน้าแต่โดยดี ผ่านไปสามชั่วโมงเต็มกว่าหญิงสาวจะรอดพ้นจากการถูกช่างรุมถึง ทั้งหน้าทั้งผม กล่องเพลงต้องใช้ความอดทนอย่างมากเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ และเมื่อการแปลงโฉมเสร็จสิ้น หญิงสาวก็ต้องอึ้งกับภาพของตัวเองในกระจกเงา สวยเป๊ะมากค่ะคุณน้อง ช่างแต่งหน้านางหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างภูมิใจ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้อย่างขอบคุณจากใจ เธออยากจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้สักใบ เพราะคงไม่มีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆแบบนี้อีกบ่อยๆ แต่โทรศัพท์ของกล่องเพลงก็ไม่ใช่รุ่นที่สามารถถ่ายรูปได้ซะด้วย หญิงสาวจึงได้แต่เสียดาย กล่องเพลงเสร็จหรือยังลูก คนของคุณเจแดนมารับแล้วนะ แม่ครูเดินเข้ามาบอกก่อนจะอึ้งไปพักหนึ่งเมื่อเห็นหญิงสาวในชุดเดรสเต็มยศ เสร็จแล้วค่ะแม่ครู สวย แม่ครูคลางออกมาอย่างชื่นชม ก่อนจะเดินเข้าไปมองกล่องเพลงใกล้ๆ ปกตินางมักจะเห็นกล่องเพลงในมุมน่ารักน่ารัก เพราะเธอมีดวงตากลมโต และปากเล็กรับกับจมูกรั้น ดูน่ารักเหมือนเด็กน้อย แต่ครั้งนี้กล่องเพลงถูกแปลงโฉมให้กลายเป็นสาวสะพรั่ง แต่ก็ยังคงความน่ารักเอาไว้ ทำให้คนมองอยากจะมองอย่างไม่รู้เบื่อ หญิงสาวยิ้มรับคำชม แล้วจับมือแม่ครูอย่างแสนรัก ขอบคุณค่ะ ทำตัวดีๆนะลูก ไปเถอะ อย่าให้คุณเขารอนานมันไม่ดี แม่ครูบอกในที่สุด ค่ะแม่ครู ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ช่วยเนรมิตลูกเป็ดขี้เหร่ให้กลายเป็นหงส์จนได้ จ้า ด้วยความยินดีค่ะคุณน้อง พี่ได้รับคำสั่งมาว่าต้องสวยดังนางฟ้าสาวประเภทสองพูดติดตลก กล่องเพลงยิ้มรับก่อนจะเดินออกไปข้างนอก หญิงสาวนึกแปลกใจเมื่อนึกถึงคำบอกเล่าของแม่ครู ว่าคนที่มารับไม่ใช่เจแดน ตามที่เทียนนกแก้วกำชับเอาไว้ หากแต่เป็นบอดี้การ์ดของเขาที่ยืนรออยู่ข้างๆรถ คุณเจแดนกลับไปที่งานแล้วครับ มาโคเอ่ยอย่างลำบากใจ กล่องเพลงทำเพียงแค่พยักหน้ารับรู้ หญิงสาวไม่ได้ยินดียินร้ายกับการมาหรือไม่มารับของเจแดนสักเท่าไหร่ เพราะเธอก็ไม่ได้อยากให้เขามารับอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการมาใกล้เธอ คุณเจแดนต้องรีบกลับเข้าไปในงานครับ จึงให้ผมมารับคุณแทน มาโคเอ่ยขึ้นหลังจากกล่องเพลงขึ้นมาบนรถ หญิงสาวนั่งเงียบและวางตัวนิ่งเฉย จนมาโคเริ่มไม่แน่ใจว่านี่คือคนที่เจ้านายพูดถึงอยู่เสมอ ว่าคือผู้หญิงที่หัวสูงเจ้าเล่ห์หวังปอกลอก เพราะเท่าที่เห็นกล่องเพลงไม่มีท่าทียินดียินร้าย หรือเป็นคนที่เรื่องมากแต่อย่างใด หญิงสาวหันมายิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตรและไม่ถือตัว เมื่อสังเกตเห็นว่ามาโคมองเธออยู่บ่อยๆ จนบอดี้การ์ดหนุ่มเป็นฝ่ายละอายใจซะเอง ไม่เป็นไรค่ะ หญิงสาวตอบสั้นๆอย่างไม่ถือสา แล้วนั่งเงียบไปตลอดทางจนกระทั่งถึงที่หมาย มาโคขับรถเข้าไปจอดหน้าโรงแรม แล้วส่งกล่องเพลงลงตรงนั้น หญิงสาวทำตัวไม่ถูก เพราะทันทีที่เธอก้าวลงจากรถ แขกที่มาร่วมงานก็พากันมองหญิงสาวเป็นตาเดียว ทำเอากล่องเพลงแทบจะเดินขาขวิด กลัวอะไรเรากล่องเพลง เธอสวยมากนะวันนี้ ท่องไว้สิ คนกลัวพยายามขับไล่ความประหม่าออกไปจากตัว ก่อนจะสูดหายใจเข้าเต็มปอดแล้วก้าวเข้าไปในงาน โดยไม่สนใจสายตาที่กำลังมองมาที่เธออย่างชื่นชมระคนตะลึงงัน ใบหน้างามหันซ้ายหันขวาเพราะไม่รู้ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน และเริ่มทำตัวไม่ถูก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเข้ามายืนในงานสังคมที่เรียกตัวเองว่าผู้ดี กล่องเพลง หญิงสาวหันขวับเมื่อเสียงคุ้นเคยทักขึ้นทางด้านหลัง เป็นมาเชรีนั่นเองที่ทักทายกล่องเพลงด้วยน้ำเสียงชื่นชม ฉันทำตัวไม่ถูกเลย หญิงสาวสารภาพตรงๆเมื่อมาเชรีเดินเข้ามารับไปในงาน ทำตัวปกตินั่นแหละ เดี๋ยวก็ชิน มาเชรีให้คำแนะนำ วันนี้กล่องเพลงแต่งกายกลมกลืนกับแขกที่มาร่วมงาน เสื้อผ้าหน้าผมเป็นองค์ประกอบภายนอกที่ช่วยปกป้องเพื่อนรักของเธอจากสายตาดูถูกดูแคลน ของคนรวยบางประเภทที่ชอบแบ่งชนชั้นวรรณะ ไปหาคุณอาเทียนกัน ท่านรออยู่ข้างในแน่ มาเชรีกล่าวพลางจูงมือกล่องเพลงเข้าไปในงาน ทำเอาคนไม่เคยมาเหยียบงานเลี้ยงร่วมกับคนรวยถึงกับทำตัวไม่ถูก สวัสดีค่ะ ทันทีที่มาหยุดอยู่ตรงหน้าทุกคน กล่องเพลงก็ยกมือไหว้จาขอบและเทียนนกแก้วเป็นอันดับแรก ก่อนจะไหว้คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆ โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร แต่หญิงสาวคาดเดาเอาว่าคงเป็นบรรดาพี่น้องตระกูลเชอริงตันนั่นแหละ เพราะทุกคนล้วนแต่งตัวภูมิฐาน แถมยังมีหน้าตาผิวพรรณที่ดี ประหนึ่งเป็นดารานายแบบอย่างไรอย่างนั้น แล้วเจแดนล่ะ จาขอบถามภรรยา พ่อตัวแสบมาถึงงานตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่ยอมเข้ามาในงาน ไม่รู้ไปมุดหัวอยู่มุมไหน คงกลัวจะโดนฉันบ่น <laughs> มานั่งสิ เทียนนกแก้วเรียกกล่องเพลงมานั่งข้างๆ กล่องเพลงมองอย่างไม่มั่นใจก่อนจะตัดสินใจนั่ง มาเชรีนั่งถัดจากเธอ จากนั้นก็มีเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ มีการแสดงต่างๆที่ถูกจัดขึ้นอย่างอลังการ ก่อนที่เจแดนจะปรากฏตัวขึ้นบนเวที หญิงสาวมองอย่างทึ่งๆ เพราะชายหนุ่มในเวลานี้ดูสง่างามราวกับเทพบุตรจุติบนโลกมนุษย์ พี่แดนหล่อใช่ไหมกล่องเพลง มาเชรีถามยิ้มยิ้ม เขาก็หน้าตาดีเหมือนคนอื่นๆในเชอริงตันนั่นแหละ หญิงสาวตอบและเสมองไปทางอื่นราวกับไม่สนใจ แต่คำกล่าวบนเวทีของเจแดนก็ทำให้กล่องเพลงอดมองขึ้นไปไม่ได้ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ผมอยากจะบอกว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ถ้าลูกค้าทุกท่านไม่ให้ความไว้วางใจ ก็คงไม่มีเชอริงตันแบงค์มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับ ขาดคำประธานบริษัทหนุ่มสุดหล่อ เสียงปรบมือก็ดังจากแขกทั่วทั้งงาน กล่องเพลงปรบมือให้กับวาทะของเขา แต่ก่อนจะมีการแสดงเกิดขึ้น จู่ๆเทียนนกแก้วก็ลุกขึ้น ก่อนจะมองมาที่กล่องเพลงแล้วยื่นมือมาให้หญิงสาว มีอะไรเหรอคะคุณท่าน มากับฉันสิ เทียนนกแก้วกล่าวอย่างมีเลสไนกล่องเพลงยอมยื่นมือไปแตะมือของท่านแต่โดยดี จากนั้นหญิงสาวจึงถูกจูงไปยังบนเวที ซึ่งทุกคนต่างมองเธอด้วยสายตาชื่นชม โดยเฉพาะเจแดนที่ตอนนี้ถึงกับตะลึงตาค้าง กล่องเพลงดูราวกับเจ้าหญิงที่ถูกห่อด้วยกลีบกุหลาบสีสวย ผิวสีน้ำนมของเธอดูอ่อนเยาว์ราวกับเด็กแรกเกิด ใบหน้างามผุดผ่องจนหัวใจคนมองอดสั่นไหวไม่ได้ ไง ถึงกับอึ้งเลยเหรอเจแดน เสียที่ยืนอยู่ข้างเวทีเดินเข้ามาเรียกสติคนอึ้งตาค้างให้ปรับเป็นสีหน้าปกติ เมื่อเห็นว่าเจแดนยืนนิ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งนานนับนาที เจแดนได้สติแต่ก็อดมองหญิงสาวไม่ได้ เพราะเธอสวยและน่ารักกว่าที่คิดไว้มากจริงๆ ผิวพรรณหน้าตาผุดผ่องน่ามองไปหมด ชายหนุ่มเริ่มทำตัวไม่ถูกเป็นครั้งแรก เมื่อจู่ๆมารดาก็พาคนที่เขาไม่อาจละสายตาจากเธอได้ มาหาถึงบนเวที แม่คงไม่ขอยุ่งมากนะ แค่อยากจะให้ลูกแนะนำกล่องเพลงให้ทุกคนได้รู้จัก ในฐานะพนักงานบัญชีคนใหม่ของเชอริงตันแบงค์ แม้จะบอกว่าไม่ยุ่ง แต่คำพูดของมารดาก็เป็นประกาศสิทธิ์ทำให้เจแดนไม่อาจปฏิเสธได้เช่นกัน จากที่ชื่นชมความสวยของหญิงสาวก็กลับกลายเป็นมีอคติอีกครั้ง ใบหน้าหล่อคมตึงขึ้นทันตา และแน่นอนว่าคนอย่างเขายังคงเกลียดคนที่ชอบใช้มือคนอื่นเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเองอยู่เหมือนเดิม ถ้าคิดว่าคนของแม่แน่พอ ผมก็ไม่ว่า แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ ผมจะไม่แลแม้แต่หางตา และแม่หรือใครๆ ก็อย่าได้คิดเอามือเข้ามาอุ้มชูคนไร้ความสามารถอีกเด็ดขาด ได้สิ มารดาบอกยิ้มยิ้มด้วยความมั่นใจ เจแดนมองสบตากล่องเพลงอย่างท้าทาย หญิงสาวมองเขานิ่ง ไม่แสดงความประหวั่นพรั่นพรึงใดๆออกมา ทั้งที่ความจริงหญิงสาวหวั่นใจเหลือเกิน ที่ต้องจากบ้านไปไกลถึงสเปนเพื่อถูกกลั่นแกล้งโดยเฉพาะ เจแดนอยากยิ้มทิ้งท้ายก่อนจะหันไปพูดใส่ไมค์เพิ่มเติม แต่สำหรับกล่องเพลงมันคือการย่อทางสายตาต่างหาก ขอเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ ผมลืมแนะนำคนสำคัญคนหนึ่งไป ว่าแล้วก็หันมาที่กล่องเพลงซึ่งยืนข้างมารดาของเขา และกำลังมองชายหนุ่มด้วยสายตารู้ทัน เจแดนยิ้มเจ้าเล่ห์ ถึงรู้ทันก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ชายหนุ่มหันไปพูดใส่ไมค์ต่อด้วยท่าทางสบายๆ เธอชื่อกล่องเพลงครับ จะเข้ามารับตำแหน่งนักบัญชีคนใหม่ของเชอริงตันแบงค์ที่สำนักงานสเปนเร็วๆนี้ ผมในฐานะผู้บริหารระดับสูงของเชอริงตันแบงค์ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะขอให้คุณกล่องเพลงตั้งใจทำงาน ด้วยความสามารถที่มี ให้สมกับที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ หวังว่าคงจะไม่มากเกินไปใช่ไหมครับ เพราะคนอย่างคุณมีความสามารถเยอะอยู่แล้ว เมื่อพูดจบเจแดนก็ยื่นไมค์ให้เธอทันที หญิงสาวกรอกเสียงลงไปในไมค์และพูดต่ออย่างฉะฉาน ขอบคุณสำหรับโอกาสในครั้งนี้ค่ะ เพลงสัญญาว่าจะใช้ความสามารถที่มีให้เกิดประโยชน์กับองค์กรให้มากที่สุด พูดจบหญิงสาวก็ยิ้มหวาน หากเจแดนกลับยักไหล่ เป็นอันว่าศึกลับฝีปากแบบเบาๆของเขาและเธอได้ผลเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ มวยถูกคู่จริงๆครับคุณป้า เซียดกระซิบกับเทียนนกแก้ว ป้าถึงอยากให้หนูกล่องเพลงเข้าไปทำงานในเชอริงตันแบงค์ไงจ๊ะ เทียนนกแก้วบอกอย่างภูมิใจและมั่นใจว่ากล่องเพลงคือผู้หญิงที่ไม่ยอมเจแดนง่ายๆ และหญิงสาวคนนี้ก็มีความฉลาดเฉลียว เป็นผู้หญิงที่ดีทุกกระเบียดนิ้วอย่างที่หาในตัวผู้หญิงหลายๆคนไม่ได้ และกล่องเพลงนี่แหละที่จะมาเปลี่ยนคนที่ไม่คิดจะมีความรักให้รักเป็น ด้านมาติน่าถึงกับตาร้อนเผาด้วยไฟริษยา เมื่อเห็นเทียนนกแก้วมารดาของเจแดน พาผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปหาเจแดน และชายหนุ่มก็ตกตะลึงในความสวยน่ารักของผู้หญิงคนนั้น จนเธออยากจะกรี๊ดให้ลั่น เธออยากจะเข้าไปกระชากแม่นั่นลงจากเวทีนัก แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะรู้ดีว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่จะแสดงความรู้สึกออกไปได้มาก นั่นไงครับคุณเจแดน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาติน่าเคยถามหาเจแดนกับเขาเอ่ยขึ้น เลขาสาวตวัดสายตาไปมองอย่างไม่พอใจ และพูดผ่านทางสายตาประมาณว่า ฉันรู้แล้ว ทำให้อีกฝ่ายยิ้มแย่และหุบปากฉับ เมื่อเจแดนลงจากเวที มารดาก็พากล่องเพลงกลับมานั่งที่เดิม มาติน่าก็เดินเข้าไปหาชายหนุ่มทันที สวัสดีค่ะคุณเจแดน คุณเซียส หญิงสาวกล่าวทักทายสองหนุ่มอย่างสนิทสนม สวัสดีครับ เซียสเอ่ยทักทายตามมารยาท เมื่อเลขาสาวของเพื่อนไม่ได้ต้องการจะคุยกับเขา ชายหนุ่มจึงหันไปบอกกับเจแดน ฉันไปรอที่โต๊ะแล้วกัน ตามมาล่ะ อืม เจแดนตอบสั้นๆ เมื่อเซียสเดินกลับไปที่โต๊ะแล้ว เขาจึงหันมาถามมาติน่าอย่างแปลกใจ มีอะไรเหรอมาติน่า คำถามห่างเหินของชายหนุ่มทำเอาเลขาสาวหน้าเสีย รู้สึกโกรธแต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ ทีผู้หญิงคนนั้นเขามีอาการตกตะลึงราวกับไม่เคยเห็น ทั้งที่มาติน่าสวยกว่าหล่อนตั้งเยอะ แต่เจแดนกลับมองเธออย่างไม่มีความชื่นชมอะไรเป็นพิเศษ หญิงสาวปรับสีหน้าก่อนจะเอาเรื่องงานเข้ามาชวนคุย ยังไม่ถึงฤดูการสอบนี่คะ ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้เข้าไปทำงานในเชอริงตันแบงก์สาขาสเปน ไปถามแม่ผมดูสิ ชายหนุ่มตอบเสียงเข้ม มาติน่าถึงกับพูดไม่ออก หญิงสาวเม้มปากก่อนจะยิ้มแย้ให้ชายหนุ่ม เป็นอันรู้กันว่าเจแดนไม่ต้องการให้ใครมาถามหรือเซ้าซี้ โดยเฉพาะเรื่องนี้ เพราะเขาเองก็ได้ประกาศชัดว่าไม่ชอบการเข้าทำงานด้วยเส้นสาย แต่กลับต้องไปประกาศต้อนรับกล่องเพลงซะเอง แล้วงานที่สเปนเป็นยังไงบ้าง โอเคใช่ไหม ชายหนุ่มถาม ก็โอเคนี่คะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกค่ะ มาติน่าตอบเสียงสะบัดเล็กๆ แต่เจแดนไม่สนใจ ชายหนุ่มพอจะรู้ว่ามาติน่าคิดอะไรกับตน เธอแสดงออกหลายครั้งตลอดเวลาที่ทำงานในเชอริงตันแบงค์ ถ้าเธอเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เลขา เขาอาจจะควงชั่วครู่ชั่วยาม แต่บังเอิญว่าเขาไม่ชอบประเด็นสมภารกินไก่วัด จึงไม่เคยมองเด็กในปกครอง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ดีแล้ว ผมขอตัวไปนั่งกับย่าตรงนั้นก่อนนะ มาติน่าเม้มปากอย่างโกรธๆ เมื่อชายหนุ่มพยักหน้าแล้วขอตัวเดินจากไป สักวันฉันจะทำให้คุณสยบแทบเท้าฉันให้ได้ค่ะเจแดน หญิงสาวเอ่ยกับตัวเอง พลางมองตามอย่างหมายมาด จบตอนแล้ว หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ และสามารถกดคอมเมนต์ ติชมให้คำแนะนำได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ